สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ 7:14 น.เราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ เมื่อคืนมีประกาศตัวเลขสำคัญตอนตี 2นะครับเป็น ดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะครับของเฟดนะครับ Fed Fund Rate นะครับ คาดการไว้ที่เฟดจะลดดอกเบี้ยลงมานะครับ ครั้งก่อนหน้าอยู่ที่ 5% นะคาดว่าเขาจะลดลงมา 0.25% นะครับค่าคาดการณ์นะ ค่าจริงออกตอนตี 2ของเมื่อคืนนะครับก็ เป็นไปตามคาดนะครับก็คือเขาลดตามนั้นจริงๆนะพอลดตามนั้นจริงนะ sentiment มันก็จะเป็นลบกับดอลลาร์นะเราเห็นดอลลาร์มันจะย่อลงมาตอนนั้นนะครับแล้วก็ XAU มันจะวิ่งขึ้นมานะครับทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูกราฟของเมื่อคืนนิดนึงว่า ก่อนหน้านี้ทองคำมันทำทรงแบบไหน นะครับให้ย้อนไปดูตั้งแต่กลางวันก่อนนะครับ กลางวันเนี่ย นะครับ XAU เขามีขายลงมานะลงมาที่ประมาณ 2743 นะครับพักเช้านะเขาขายลงมาเสร็จเขาซื้อกลับ นะครับปรากฏว่าโลของเมื่อวานอยู่ที่ประมาณ 2643 นะครับหลังจากนั้นก็มีการยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับอันนี้เราอัปเดตไปตอน บ่ายโมง 2 นาทีนะครับสันนิษฐานว่ามันมีโอกาสกลับตัวจากตรงนี้นะครับมีโอกาสจะวิ่งขึ้นมาทาง 267883 นะครับหรือถ้ายังไม่ทำโลใหม่ก็จะขึ้นต่อมาเรื่อยๆ นะครับปรากฏว่าถ้าเราบายมาจากตรงนี้ นะครับ ตอนบ่ายโมงเนี่ย XAU buy ใกล้ๆ 265550 นะ stop loss ต่ำกว่า 2640 TP เด้งก็ 267883 นะครับให้ถือดู การเคลมว่างงานของอเมริกาตอน สองทุ่ม 30 นะครับก็ ถ้าเรา buy โซนนี้มานะครับ เราถือมาดูภาคค่ำเนี่ยนะครับ ถ้าเราถือมาดูภาคค่ำนะอันนี้ตอน สองทุ่ม 20ผมคิดว่ามันน่าจะยังขึ้นมาได้นะ เพราะว่าดู pattern มันมีการยก high ยก low ขึ้นมานะครับโซนถัดมาอาจจะอยู่โซนประมาณ 8283 ซึ่งอาจจะมีย่อนะครับแต่ว่าไปถึงเนี่ยเขาย่อนิดเดียวแล้วก็ขึ้นเลย นะครับพอย่อแล้วขึ้นเลยเนี่ย มันก็มีโอกาสจะขึ้นมาถึงนะอันนี้ของคุณตุ้มนะคุณตุ้ม buy มา แกก็ไป TP ตรงโซนใต้เลยก็โอเคนะครับเพราะว่ามันก็ ถ้า buy มาจาก50กว่า นะครับมันขึ้นมา TP 88เนี่ย หรือ82เนี่ยผมว่าก็โอเคนะคือ แม้ว่ามันจะไปต่อก็ไม่ไปเถอะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็หาตำแหน่งเข้าใหม่เพราะว่าเราเข้าในตำแหน่งที่เราได้เปรียบอยู่นะครับ นะก็เวลาเทรดเป็นรอบๆเนี่ยนะครับถ้าเราไปถึงไม่ได้ถึง TP เนี่ยก็ โดยส่วนใหญ่ นะครับเราถึง TP หลายๆครั้งหน่อยเนี่ยเราก็จะอยู่ในตลาดนี้ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะค่อยๆปรับไปนะครับก็อย่างนี้ดีแล้วนะครับ ถัดมานะครับอันนี้คุณจันบอกว่าปิดแล้วนะครับกลัวข่าวคือ อันนี้ข่าวก็ได้ครับเพราะว่า ข่าวบางทีถ้าถูกมันก็ไปต่อ ก็เราก็จะกำไรอยู่แต่ถ้าผิดเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแนวโน้มบางทีถ้าเราไม่ได้กันทุนอะไรไว้เนี่ยนะ บางทีมันอาจจะกลายเป็นบวกอยู่ก็กลายเป็นติดลบก็ได้นะครับอันนี้มันอยู่ที่ การบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับคือถ้าเรากำไรอยู่แล้วนะครับก็ต้องกันทุนด้วยนะเราต้อง ลดความเสี่ยงให้ต่ำที่สุดนะครับจากที่กำไรอยู่แล้ว นะครับเรากันทุนไว้นะครับถ้ามันลงกลับมาที่เรากันทุนไว้นะครับ อาจจะกำไรน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเรากำไรเรายังเข้าเทรดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆตัวเลขมันเป็นลบกับทองสั้นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูตัวเลข มันต่างกันไม่มากนะดูนะครับ ตอน สองทุ่มสามสิบ ตอน สองทุ่มสามสิบ เป็นเคลมว่างงานนะครับคือ ตัวเลขจริงมันออก ต่ำกว่าคาดนิดหนึ่งต่ำกว่าคาดเนี่ยจะมองเป็นบวกกับดอลลาร์นะครับแต่ว่าถ้าดูนะ 221,000 กับ 223,000 มันต่างกันแค่ 2-3 พันตำแหน่งซึ่งถ้าเทียบกับเคลมว่างงานในอเมริกามันน้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมากมันก็ มีผลสั้นๆนะครับ ผมก็เลยคิดว่า XAU อาจจะย่อบ้าง สำหรับค่าอื่นเนี่ยมันอันนี้ก็เป็นบวกกับดอลลาร์นะ อันนี้ก็เป็นบวกแต่ถ้าดู Impact มันน้อยเห็นไหมครับ พอไม่น้อยมันอาจจะไม่มีผลมากก็ได้นะครับแต่ว่าถามว่าเราละเลยได้ไหมเราจำเป็นต้องดูไหม ผมว่าต้องดูแหละแต่ว่าเราประเมินทีว่ามันจะมีผลมากไม่มากนะครับเมื่อคืนก็ มันก็มีผลไม่มากนะมันก็เลยขึ้นต่อ นะครับตอน สองทุ่มสี่สิบหก ก็มองว่าXAU ยอดน้อยก็มีโอกาสขึ้นต่อครับไปทาง 8890 นะครับ สำหรับคนที่เทรดออยล์นะก็ถ้าลงมาส่วนรับยัง buy ได้นะ ถ้างั้นเราไปดูภาพเมื่อเช้าเนาะ เมื่อเช้าเนี่ย ผมส่งไปนะครับ คือถ้าเราดูการเคลื่อนที่ของราคาภาพเมื่อวาน นะถ้าเรามองย้อนมาจากโลของเมื่อวานก็คืออยู่ที่ประมาณ42นะครับในระหว่างวันเนี่ยเขามีการยก high ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ภาคค่ำมีวิ่งขึ้นมาต่อแล้ว นะครับก่อนที่ เฟดฟันเรทจะออกนะอาจจะมีย่อมาบ้างนะครับแต่สุดท้ายก็วิ่ง shoot มาอันนี้ผมคิดว่า ตอนที่เขาประกาศว่าเขาลดแน่นอนนะครับ อันนี้ขึ้นมาเสร็จก็พักข้างคือวันนี้ให้สังเกตดูโซนนี้แล้วกันนะครับ ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดฐานนี้นะครับ85 87เนี่ยผมคิดว่า แนวโน้มมันน่าจะเป็นย่อเพื่อขึ้นใหม่ฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือว่าถ้าเขาย่อลงมาโซน นะครับ2696 692นี่ยังพอไปได้ครับคาดหวังว่าเดี๋ยวก็กลับไปยืนเหนือไฮเดิม2610ก็จะขึ้นต่อไปทาง15นะครับ20หรือสูงกว่า นะครับแล้วก็ประเมินทีว่าไอ้ข่าวตอนของวันนี้นะครับ22:00 น.เนี่ยมันจะออกทางไหน นะครับเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตเพิ่มนะแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าใครถือหน้า buy อ่ะเราไปดูแผนของเช้านี้นะครับ XU นะ buy limit นะครับ2696 9ถึง92นะครับ stop loss ต่ำกว่า65หรือ5อันนี้เนื่องจากว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วบางที ถ้าตั้ง stop loss ใกล้ๆเนี่ยบางทีมันย่อถึงนะครับแต่ว่าการตั้ง stop loss ไกลๆเนี่ยข้อเสียมันก็คือเราความเสี่ยงมากๆ นะครับถ้ารับความเสี่ยงตัวนี้ไม่ได้นะครับรับความเสี่ยงของ stop loss ตัวนี้ไม่ได้ก็เอาที่รับความเสี่ยงได้แล้วกัน นะครับแต่ถ้าถูกทางก็ไป TP เนี่ยครับ272015นะครับแต่ประเด็นก็สำหรับคนที่ถือชนะต่ำกว่า269092เนี่ยยังถืออยู่ได้นะครับคนที่จะ buy ใหม่เนี่ยเราก็ต้องมี TP ชัดเจนเพราะว่าเรามาไล่ราคา สูงกว่าชาวบ้านแล้วนะครับแต่ถ้าใคร buy มาจากถ้าเรามา buy ตรงนี้9692เนี่ยกับคนที่ buy มาจาก50บวก จินตนาการออกไหมว่าความเสี่ยงมันต่างกัน นะครับคนที่ buy มาจาก50บวกคุณก็จะถือต่อได้ นะครับแต่ถ้าใครมา buy จาก92เนี่ย ถ้ามันมีโอกาสจะย่อลึกแล้วมันก็ ขึ้นไปใหม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูนะความเสี่ยงมันต่างกันนะ เข้าใจนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพล่าสุดกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภาพรวมคู่อื่นคร่าวๆด้วย นะครับXAU นะครับ time frame 15 ที ก็เหมือนแรงขายยังไม่มากพอ นะครับตอนแรกว่าคาดว่าจะย่อมาอาจจะไม่ถึงนะ ครับก็ยังไม่ย่อ นะครับยังมอง ขึ้นต่อสั้นๆได้ นะครับสั้นๆมันตรงไหนได้นะครับคือตรงนี้เราเห็นว่าเขามี swing high swing low ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองวัดคร่าวๆดู นะครับถ้ายังขึ้นต่อเนี่ยนะครับอาจจะไปได้11518 นะครับ22715ถึง17นะครับ แล้วก็ คนถือ นะครับคนถือบายต่ำกว่า05ถือได้นะ2705นะครับถือดู8โมงก่อน นะครับสัญญาณใหม่ อัปเดตภายหลังนะ นะครับคือ มันตราบใดที่มันยังยกโลขึ้นเรื่อยๆบางที เราอาจจะต้อง นะครับคงแนวโน้มไว้อยู่นะคือตรงเนี้ยถ้ามองในภาพ เล็กๆเนี่ยน่าจะมองอะไรออกเพิ่มขึ้นนะเดี๋ยวลองเปลี่ยน time frame นิดนะครับว่า บางทีเราดูในภาพใหญ่มากไป นะครับมันอาจจะ ดูหยาบๆไปนิดนึงนะครับ บางทีถ้าเราเทรดสั้นจริงบางทีภาพเล็กก็ต้องดูนะ อันนี้มียก high ยก low ยก high ยก low ผมคิดว่านะเดี๋ยวเราดู เคลียร์หน้าจอนิดหนึ่งครับแล้วก็ ไปดู5นาทีดูนิดนึงนะ ถ้าดูไม่ผิดนะครับน่าจะขึ้นต่อเล็กหน่อย นะครับเหมือนจะขึ้นเป็นเทรนเล็กๆ นะครับถ้าไกลหน่อยมีตรงนี้ครับ13 15ถ้าวัดแบบนี้มันจะได้19เลยนะ นะครับ XAU เฟรม5นาทีนะครับบางทีเราก็ต้องดู5นาทีนะกรณีที่เราเทรดสั้นมากๆนะครับ ถ้ามันขึ้นไปส่วนนี้อาจจะติดนะครับอาจจะมีย่อทีไหม นะครับถ้าหลุดตรงนี้คือย่อหรือย่อนะ นะครับตรงนี้มัน2687ตรงนี้27โอเค นะครับก็เดี๋ยว ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะครับคลิปจะยาวนิดนึงนะพอดีผม อธิบายภาพรวมแล้วก็ อีเวนต์ นะครับแล้วก็ฐานะล่าสุดด้วยมันบางทีคุมเวลายาก นะครับก็ถ้าใครดูก็ถือเป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะดู บ่อยๆนะครับบางทีอาจจะได้ไอเดียเพิ่มนะครับ หยิบที่ได้ประโยชน์ไปนะไอ้ที่ไม่ได้ประโยชน์ก็ลืมไป นะครับ ประมาณนี้นะทีนี้คริปโตบ้างตัว B ตัว ETH ยังขึ้นได้นะ ETH เนี่ย buy มาใคร buy มาเนี่ยนะครับก็ถือได้นะครับไปนี้ นะครับมันอาจจะมีต้านอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ คือแนวโน้มมันยังคงอยู่นะครับกรณีที่เรา buy มาต้นทุนดีๆ นะครับก็อาจจะถือได้นะครับถ้าใคร buy มาโซนพวกนี้ผมว่าได้นะ นะครับ stop loss เนี่ย low นี่เลยครับ นะครับถ้าย่อลงมาโซนรับก็ยังพอ buy ได้ นะครับแต่ว่าเราต้องเผื่อ margin ไว้ ให้เขาเหวี่ยงนิดหนึ่งนะเพราะว่า ตัว Ethereum เวลามันวิ่งไปแนวโน้มมันวิ่งดีเหมือนกัน นะครับ ETH นะครับ คนถือหน้า buy นะครับ2745ถือดูก่อนนะครับ2745ถือ ดูมาทางนะครับ3150 3325ก่อนได้ครับ นะครับอัปเดตกันทีละ4 ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวเราไปดูบิตคอยน์กับน้ำมันนิดหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปครับ ตัวน้ำมันก็ได้อยู่นะ ถ้าใคร buy ตัวน้ำมันมาเมื่อคืนเดี๋ยวกลับไปย้อนดูนิดนึงครับ ตัวน้ำมันนะครับออยนะ buy 70.5 70.25นะครับ TP ตามนี้ ถ้าใคร buy เมื่อคืนได้ของนะฮะ นะครับถือต่อได้ครับ นะครับเมื่อคืนเนี่ย คาดว่ามันจะย่อมา แบบนี้ใช่ไหม ได้ของนะถ้าใคร buy นะ ถ้าได้ของ TP มันควรเป็นเท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้ถ้าเราเห็นว่า swing low อยู่นี่นะ swing high อยู่นี่ครับ แล้วก็เขาย่อลงมาทำ low ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นใหม่1 2นะ ถ้ามันขึ้นเป็น3คลื่น มันน่าจะขึ้นประมาณนี้ 73 75นะครับเราก็มาลุ้นทีว่ามันจะเป็นขาขึ้นต่อไหม ถ้าขึ้นต่อก็มาทางนี้ได้ครับ นี่นะครับ 74.25นะครับ 75.0นะครับ กรณีที่มันขึ้นไปแนวโน้มเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้น3นะครับย่อมาไม่ทำลงใหม่4ขึ้น5มันจะขึ้นต่อนี่ นะครับ นะมันขึ้นอยู่ว่าเราเทรดสั้นเทรดยาวนะครับถ้าแนวโน้มมันยังถูกต้องตามที่เรา คาดการณ์เนี่ยนะครับแล้วเรากล้าถือมันนะครับมันก็จะไปขึ้นขึ้นย่อๆแบบนี้นะครับ แต่บอกว่าถ้าเราเทรดสั้นนะครับเรา เราเข้าเร็วออกเร็วนะครับเราก็อาจจะเทรดเป็นรอบๆเข้าไปนะครับขาขึ้นเราก็ buy ขึ้นไปนะครับเวลาย่อเราก็ sell สั้นๆลงมานะครับแต่ว่า ต้องเข้าใจว่าแนวโน้มหลักมันคืออะไรนะครับเช่นนะแบบนี้แนวโน้มหลักมันน่าจะเป็นลงมากกว่าขึ้นใช่ไหมอันนี้เราต้อง sell เป็นหลัก นะครับแต่ฝั่งนี้มันเป็น เราอาจจะต้องย่อ buy ขึ้นไปเพราะว่าแนวโน้มหลักมันน่าจะเป็นขึ้นนึกออกไหมครับ ฝั่งขาขึ้น sell เป็นรองนะครับ ฝั่งขาลง sell เป็นบวกเป็นหลักเนาะนี่เข้าใจ concept นะ ออยนะครับ อันนี้ time frame 4 ชั่วโมง นะครับคือตรงนี้ถ้าหลุดตรงนี้ย่อลึก69นะ ถ้าใคร buy มาเมื่อคืนตามแผนเนี่ย เราจะ TP ตรงนี้ นะครับ stop loss ที่ไหน นะครับสังเกตว่าจาก6 69 ลงมาเนี่ยมันจะลึกเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าเรารับความเสี่ยงได้ก็6 66.5 แต่บอกว่าถ้ามันลึกไปก็เอาเท่าที่รับความเสี่ยงได้ครับ นะครับเพราะว่า lot size เนี่ยบางทีไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เราก็ไปออกไม้ไม่เท่ากันด้วยนะครับก็ เดี๋ยวถ้าติดสนะอะไรก็พิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะเพราะ ถ้าบอกตำแหน่งแล้วก็ size lot size ได้เนี่ยมันจะพอช่วยอะไรได้บ้างนะ ครับดูอีกตัวนึงนะครับตัว Bitcoin นะ Bitcoin ก็ยังได้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ ตัว Bitcoin เนี่ยถ้าเราดูฟอร์มตัว นะครับแล้วก็วิ่งยาวเนาะ อันนี้มันเป็นพักในขาขึ้นเนี่ย แต่ว่ามันก็พักหลายเดือนนะแต่ว่าทีนี้พอแนวโน้มมันขึ้นเนี่ยสังเกตไหมมันก็ยังคงไปเรื่อยๆนะเวลาขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมากกว่าลง นะฮะถ้าเราตีเส้นแนวโน้มเนี่ยเห็นไหมก็จะปาเรื่อยๆอันนั้นถ้ากลยุทธ์ก็คือว่าจริงๆเราต้องหาจังหวะถ้าเป็นฝั่ง buy เนี่ยก็จังหวะ buy ตอนที่เขาย่อเนี่ยนะฮะ มันจะได้รอบนิดนึง นะครับถ้าใคร sell มาก็ได้สั้นๆนะไม่งั้น ถ้าเรา sell เดี๋ยวเราถือเนี่ยสุดท้ายเราก็จะเขาจะลากไปเรื่อยๆเราก็จะ เสียหายมโหฬารนะครับ โอเคนะ ถ้าสำหรับคนถือหน้า buy ตัว Ethereum ขอไป Bitcoin นะ เอาสั้นๆเนี่ยมันน่าจะไปเท่าไหร่ได้ผมคิดว่าถ้าจากข้อมูลตรงนี้อาจจะถึงนะนี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวประเมินไปทีละ4 ชั่วโมงนะ มันมีโอกาสที่จะยังขึ้นไปอยู่นะครับแต่ว่าในขึ้นมันจะมีย่อเหมือนกันนะครับ อันนั้นถ้าเรา บายในต้นทุนที่เราไม่ค่อยได้เปรียบเนี่ย หาจังหวะย่อบายน่า จะดีกว่า นะครับ ในกรณีที่มันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยบางที ความเสี่ยงมันเขาเรียกว่ามัน โอกาสมันจะเสี่ยงมากกว่าเดิมนะครับเราก็อาจจะต้องลดสถานะลงมาบ้างนะครับ lot size ไม่ควรเท่ากัน นะครับBC นะ คนถือหน้าบายนะครับ ต่ำกว่า นะครับ 73700ยังพอถือ มาทางนะ จริงๆมันมีอีกโลอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลอง ตรงนี้แล้วกันนะ74400นะครับยังพอถือมาทางนะครับ78000นะครับ อัปเดตกันทีละ4 ชั่วโมง นะครับคือมันขึ้นอยู่ว่าเราเทรด ถือยาวหรือถือสั้นนะครับ ถ้าเทรดสั้นบางที นะเราอาจจะไม่มีเวลาดูหรือว่าเราไม่ได้ตั้ง TP ไว้เนี่ยนะครับ เราอาจจะไม่ถือไม่ถึง 78,000ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครบอกว่า ขายที่เทรดแบบแนวโน้มถือยาวๆเนี่ยนะครับ บางคนยังบายมาจากโซนพวกนี้นะครับยังถืออยู่เลยนะครับ มันก็มีโอกาสถือได้นะทีนี้ลักษณะของการที่มันขึ้นไปแนวโน้มเสร็จมันขึ้นย่อ แบบนี้ใช่ไหมเวลาเรากำไรเสร็จเราก็บายแล้วก็กันทุนไล่เรื่อยๆนะครับ บางทีมันอาจจะโดนมากิน ไอ้ที่เรากันทุนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากรณีที่เราถูกทางอยู่แล้วเรายังกันทุนเรื่อยๆมันยังวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้กำไรที่มากขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมนะครับมันก็มีทั้งดีทั้ง เขาเรียกว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับจริงๆข้อเสียมันแทบไม่มีนะครับแต่ว่าจะบอกว่า บางทีเรากันทุนเนี่ยมันกำไรมันอาจจะ ได้น้อยก็ได้บางทีลักษณะคล้ายๆเนี่ย ถ้าเราบายมาจากกรอบตรงนี้บายนะครับแล้วมันขึ้นไปแรงๆเสร็จนะครับเราก็กันทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับแต่บางคนบอกว่ากันทุนไว้แถวนี้สุดท้ายมันย่อลึกลงมาแล้วมันมากินกันทุนพอดีแล้ววิ่งกลับอย่างเงี้ย เราก็จะได้กำไรแค่นี้เอง นะครับ กำไรแถวๆนี้เองนะครับแต่บางคนบอกว่า ฉันเล่นเป็นรอบสั้นๆนะครับอาจจะบายตรงนี้แล้วก็มาทีพีตรงนี้จบกันนะครับมันก็จะได้รอบประมาณหนึ่งนะครับ ลองปรับดูนะแต่ว่าการมีวินัยในการกันทุนไว้บ้างกันกำไรไว้บ้างเนี่ยนะครับมันจะทำให้เรา สามารถชนะตลาดในระยะยาวได้นะครับมันค่อยๆปรับไปนะครับถ้างั้นก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้จะยาวนิดหนึ่งนะถ้าใครฟังไม่ทันดู2รอบนะบางทีผม ไม่ได้เรียบเรียงคำพูดทั้งหมดเนี่ยพูดตามหน้างานไปนะครับ ถ้างั้นก็วันนี้นะไอเดีย XAU นะครับ Bitcoin Ethereum นะครับภาคกลางวันสวัสดีครับ